สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมทาโน่นะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม LINE Rangers กับทางด้านของ ID หลักของผมเองนะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันปิดลีกนะครับผมก็ขออนุญาต อัปเดต ruby ก่อนเลยละกันนะ โอเคก็จบที่ลีกทองหนึ่งนะครับผมก็ได้ ruby เพิ่มมา100 ruby นะ ตอนนี้เราก็มีอยู่ที่339 ruby แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตัวกาชากันก่อนเลยนะครับผมว่าเรามีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ ก็หลังจากเปิดทางด้านของ ซีรีส์เปิดแบบคนดวงดีไปนะครับผม5ใบนะ ตอนนี้ก็เหลือที่58ใบนะครับผม ก็ เดี๋ยวจะรอเป็น2ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ค่อยเปิด ไม่รู้ว่าตอนไหนนะทุกคน รอชมกันได้เลย เดี๋ยวผมเปิดด่าน hard ให้ดูนะทุกคนว่าวันนี้เนี่ย ผมดันด่าน hard จนตันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดด่าน hard ให้ดูนะทุกคนว่า ด่าน hard ของผมเนี่ยตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งเลยแล้วกัน อ๋อเล่นไม่ได้ อ๋อเราเล่นไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมเล่นด่านนี้ให้ดูแล้วกันนะ187ก็ใช้ทีมประมาณนี้นะครับ ในการไต่จนตันนะ ก็ใช้เพื่อนหรือไม่ใช้เพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าบอสมืดของเราเนี่ยโหดอยู่แล้วนะทุกคน กดโล่ก่อนนะครับ เราค่อยเรียกเพื่อนนะ เพื่อนเราก็จะ ได้ buff โล่ด้วยนะ ถ้าเราเรียกเพื่อนก่อนเราค่อยกดเนี่ย เพื่อนเราจะไม่ได้ buff โล่นะครับ เหมือนเรากดมาตายฟรีนะ โอเค ตู้กาชาผมคิดว่าจะรอ buff คู่เทพก่อนนะครับ ค่อยเปิด เพราะว่าตัวกาชาของเราเนี่ยมีน้อยนะ โอเค ประมาณนี้ สำหรับ stage hard นะ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นหอคอยอนันต์บ้างดีกว่านะทุกคน เก็บตัวกาชาเพิ่มนะ สำหรับ ไว้เปิดใน collabo นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึงด่านที่ 69 นะ หอคอยอนันต์ของผม ด่านนี้ก็เป็น ตีป้อมนะครับได้กบม่วงนะเดี๋ยวขออนุญาตจัดตัวแป๊บ ชนะด้วย Ranger ว่องไวนะทุกคน คิดว่าน่าจะไหวนะครับเพราะว่าเรามีตัวบิน ความว่องไว นี่ครับเรามีตัวบินนะ คิดว่าน่าจะไหว เราไปยืนขวางเฉยๆนะพวกนี้ โอเคจัดเป็นประมาณนี้ละกันนะ ก็เพื่อนไปด้วยละกันเอาเพื่อนไปยืนค้ำนะทุกคน เพราะเรามีตัวบินอยู่แล้วนะก็น่าจะจบบ้านได้ชิวๆ ผมจะเน้นปล่อยตัวบินตรงกลางนะครับแล้วก็เอาตัวอื่นไปค้ำ เลนข้าง ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ถ้าค้ำไหวก็น่าจะไหวนะทุกคน แล้วว่องไวเรามีตัวแม็กแค่2ตัวนะครับเป็นตัวบินกับบัตเต็ด คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ เลนข้างดันค่อนข้างโอเคเลย เลือดป้อมเหลือ30ละ เฮ้ยทีมเราตายทีมเราตายหมด โอเคก็ชนะได้นะครับผมสำหรับด่านนี้ก็เน้นใช้เป็นฐานะของตัวบินดันไปนะครับเพราะว่า ใช้ได้แค่ว่องไวนะถึงจะได้กบม่วง มีเกราะป้องกัน โอเค ได้กบม่วงเพิ่มมาอีก1ตัวนะ ต่อไปก็ เป็น stage boss นะครับผม ด่าน70นะ ผมคิดว่า ไม่จำเป็นนะครับเพื่อเราต้อง เล่นแต่ไหวพริบนะครับเพราะว่า กบมัน เป็นของรางวัลด่านนะ ไม่ใช่ quest เพราะงั้นไม่จำเป็นนะครับต้องเอาเงิน โอเคเราก็ปล่อยบอสมือไปรัวๆเลย ถ้ามืดเสียเปรียบด้วยนะครับด่านนี้ แต่คิดว่าน่าจะทำอะไรบอสมืดผมไม่ได้ ยิงไม่เข้าเลยนะทุกคน ยิงไม่เข้าจริง หรือว่าเราจะไม่ไหว เหมือนทีมเราจะไหวนะครับ แต่ว่าเราตีบอสไม่เข้านะ บอสเหลือ 82% ผมคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ น่าจะหมดเวลาก่อนนะ อุ้ย ลืมเรียกตัว โอเคได้อยู่ โอ้โห ไม่ไหวจริงนะทุกคน เฮ้ย บอสจะตาย บอสจะตาย บอสโดน skill บัตเต้นนะครับ น่าจะใช่นะ บอสน่าจะโดนบัตเต้นนะเมื่อกี้ เหมือนจะใช่ อีกที อีกที ผมขอกดบัตเต้นรัวๆเลย ติดบัตเต้อีกแล้วนะ เหลือ 7% เอาให้ตายเถอะ เอาให้ตายเถอะ เหลือ 5% เอง อู้ไม่ทันนะทุกคน โอ้แพ้ด้วย โคตรเสียดาย คิดว่ารอบนี้อาจจะได้ จะลองใช้ บัฟของ โคลาโบดูนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็จัดตัวเสร็จแล้วนะ ผมก็จะลองจัดเป็นประมาณนี้ดู อาจจะชนะนะ อาจจะไหวนะครับผมลองใช้ บัตเต็ดมายืนข้างหน้าเลยนะครับผม แล้วก็ เทนกะนะ ลองเพิ่ม damage ของเทนกะดูเผื่อเราจะชนะนะทุกคน โอเคมันมา บอสมาเลนบนนะ เหมือนจะได้ผลนะทุกคน ค่อนข้างตีค่อนข้างแรงเลย ตีเข้า ใช้จัตเต้กับเทนกานะช่วยตี โอเค บอสเลือดครึ่งหลอดแล้วนะ 35 เปอร์
There's a
ลดหวบๆเลย
between us.
มีบาเต้นี่ช่วยได้เยอะนะทุกคน
Getting hard to reach.
แต่ผมขอเอาตัวไป ค้ำเลนก่อนนะ
Seen you in
ตอนนี้เหลือ 22% ละ คิดว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับสำหรับ ครั้งนี้ ที่เราดับตัวแก้ทางมานะทุกคน
You can break me down, but I'll stay till
โอเค ชนะ น่าจะชนะนะ
And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you.
โอเค ชนะนะทุกคนก็ ลองเอาไปใช้ได้นะครับ ทางด้านของ combo buff กลุ่มนะ ใช้ damage จากตัว collabo ในการต่อสู้นะทุกคน ประมาณนี้เลยนี่ทีมผม ก็ใช้ damage จากเทียนกะแล้วก็บัตเต็ดนะ ที่จริงบอสมืดเนี่ยไม่ค่อยช่วยนะครับ เพราะว่าแพ้ธาตุนะครับ ในด่านนี้ ผมก็ใช้เป็น collabo ของเทียนกะนะครับผมจำชื่อ collabo ไม่ได้นะ โอเคประมาณนี้เลย ใส่ตัวซ้ำกันเยอะแล้วก็จะตีแรงนะครับ ได้กบม่วงมาอีกหนึ่งตัวได้แบบยากลำบากนะครับทุกคน โอเค
Got millions of reasons
ขออนุญาตเปิดกล่องก่อนเลยละกันนะโอ้โห50ขนนก คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะ แล้วก็ รอติดตามการเปิดกาชาของ ID นี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากซีรีส์ใหม่ด้วยนะครับสำหรับเปิดกาชาแบบคนดวงดีนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด like กดติดตามด้วยนะครับ